ครับนี้ปลูกสับหว่างนะครับ
แล้วขึ้นแย่ๆแถวเนี้ยผมถอนที่แรก
นี่ก็ <coughs> นี่ก็ขยับมาแล้วนี่
นั่นน่ะรุ่นตาสีทนน่ะ รุ่นของตาสีทน
ถ้าต้นเล็กนะครับ มันก็จะ เนี่ยก็ต้องใช้เวลาอย่างว่านี่แหละครับ
เวลา
แต่ผมว่ากิ่งพันธุ์ที่ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งหรือไม่เกินเมตรเนาะสัก
ครับไม่ประมาณ 70
70-80ผมว่าสวยมากเลยมันตามที่ผมสังเกตดู
นี่ใบเริ่มจะแก่
ครับ ถ้าเล็กเกินไปมันก็ มันเหมือนยังไงล่ะเต่าเดินนะมันช้า กว่าจะแตกออกมาแต่ละยอดแต่ละใบก็เสียเวลาเป็นเดือน2 เดือน
นะที่ซื้อมาของตะลุงอะ2ต้นนั้นนะครับเป็นนี้ก็ของตะลุงอะ300
ครับ อ๋อโอ้นี่ที่ว่ากิ่งพันธุ์นี้นะ400-500นี่นะ
ต้น500 ผมก็ถอนทิ้งหมด ครับ
อันนี้สูง1 เมตรนะ
เนี่ย พอฉีดปุ๊บเห็นไหมครับมันแตกอะ
คือก่อนหน้านี้มันไม่แตกแบบนี้
เนี่ย มันไม่แตกใบแบบนี้
มันนิ่งตึงเลย
นี่จะฉีด
โอ้มันเกี่ยวกับกิ่งพันธุ์นี้นะผมดู
ครับกิ่งพันธุ์
กิ่งพันธุ์มันดูกันกล้านเนาะดูกันกล้าน
เพราะว่าไอ้นี่ ผมคุยดีแล้วผมตัดรากขดอยู่บนเนี่ย2ต้นเลยครับ
เนี่ย อ๋อ รากขดด้วย
ใช่รากขดอยู่ข้างบนคอบนตั้งแต่ชุดแรกเขาไม่ตัดมา
มีส่วน
2ต้นเลย
ของผมก็โดนลื้อไปหลายต้นนะครับ
ก็ต้นละ
เพราะเป็นลักษณะรากขดนี่แหละ
500เขาก็ไม่ตัดมาต้นนู้นนะที่ซื้อมาจากทางใต้อะ
คือเขาเปลี่ยนมาเลย
เขา
พอมันตึง
เปลี่ยนถุงเฉยๆเนี่ย
แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย กิ่งพันธุ์ก็จะดำๆค้ำๆ
ผมคุ ยด้านข้างแล้วก็มุดเข้าไปตัดมันอยู่คอบนเลยครับเนี่ย
ครับ โอ้
ไอ้2ต้นนู้นก็เหมือนกันไอ้ต้นนู้นก็เหมือนกัน ที่ไปซื้อดงขวางกันเนี่ยที่เราไปซื้อดงขวางเนี่ย
เนี่ยกิ่งพันธุ์นะเนาะใช่ใช่ ดินก็ดินอย่างดีนะดินเอาอุตส่าห์ไปเอา
ใช่
ดินปุ๋ยหมักใบจามจุลีอย่างดีนะครับดินนะ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับพอเราฉีดให้มันย้อยตามต้นเลยครับเนี่ยมันแตก
ครับ
เนี่ย
เออ
แตกหมดเลย
แสดงว่ารากเขาเริ่มขยับได้ เพราะได้อาหารดี ก็ถือว่าโอเค ดินนี้มันเป็น
เนี่ยครับ
ดินตัวนี้เป็นดินร่วนปนทรายเนาะดินร่วนปนทราย
เนี่ย เป็นปี ยังไม่ไปไหนเลยครับผมถอนทิ้งรุ่นเนี้ยถอนทิ้ง
อันนี้เป็นปี คืบหนึ่งถอนทิ้งเหรอ
ไป20แล้วมั้ง
ดินก็เป็นดินที่เราเอาเข้ามานะเนาะเนี่ย
ครับ ใช่ดิ
ดินร่วนซุยด้วยซ้ำเนี่ย
นร่วนซุยดินใบไม้ด้วย
ดิน ดินใบไม้ดินปุ๋ยหมักแต่ว่า
เนี่ยแต่มาสู้
จะบอกว่าดินไม่ดีมันก็ไม่ใช่
ปลูกดินทราย ขึ้นดีกว่า
นะ จะบอกว่าน้ำไม่ดีก็ไม่ใช่เพราะเรามีน้ำมีระบบน้ำอยู่
ไม่ เนี่ย
อันนี้เอามาจากไหน
อันนี้ดินปนทรายแล้วก็ผสมขี้วัวครับ
อ๋อดินร่วนปนทราย ครับ
ขี้วัวไม่ได้หมักด้วย
อ๋อตัวนี้นะ
ครับ แล้วก็โตเร็ว
โตเร็ว
ใช่
กิ่งพันธุ์เสียงนั้นนะ
ครับกิ่งพันธุ์พวกนี้เอามาจากอุตรดิตถ์หมดเลย
อ๋อมาจากอุตรดิตถ์
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับที่เดินดีๆเนี่ยอุตรดิตถ์หมดเลย
มันอาจจะเป็นเพราะกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับแต่ถามว่าดินไม่ต่างกันเลยนะนี่ใช่ไหมครับ เนี่ยตัวนี้ยังทรายยังเยอะมากกว่าด้วยนี่
ดิน ทรายเยอะครับแต่ใส่ขี้วัว
แต่พอดูต้นเนี้ย ดูดินเหมือนกับเป็นดินร่วนซุยดีด้วย
ใช่
ดินดีกว่าเขาแต่ไม่โต นะครับ
เขาเป็นที่ต้นกล้า
ต้นกล้าพันธุ์ต้นกล้าพันธุ์มีส่วนเลย
เนี่ย
ตามที่ผมเคยทำคลิปไปนั่นแหละ
เนี่ย อันนี้ ขุดดินทรายแล้วผสมขี้วัวเฉยๆ
อ๋อเอาขี้ทรายมา
เนี่ย เนี่ย นะครับแล้วผมฉีดอันนี้พร้อมกันหมดเนี่ยดูมันแตกตามตา
อ๋ออ๋อแตกตา
เนี่ย
เพราะว่าฉีดนาโนบังคับดีดออกมาเลยมันได้อาหารนะครับผมว่า คล้ายๆว่ามันดูด
คล้ายปุ๋ยดำ
มันดูด
เนี่ยเนี่ยครับ
อาหารไปกินได้เร็วนะครับพอได้เร็วมันก็จะแตกเนาะ
เนี่ยเนี่ย
มันก็จะเริ่มแตกเลยเดินได้โอ้หนอนตัวเบิกอิบเลย
เนี่ย เอาเมื่อวานผมฉีดตอนเย็นไงมันไม่ไปอ่ะ
ถ้าหนอนอย่างนี้นะอะบามิกตินเอาอยู่ครับผมลองดูแล้ว
อืม
มันอยู่ตามใบอย่างนี้แล้วผมผสมอะบามิกตินฉีดครับ
ครับ
ตอนเช้านี้แบบ ยังเหี่ยวไปเลยหนอนเหี่ยวเลยครับ อะบามิกตินเอาอยู่
เมื่อวานนี้ผมฉีดตอนค่ำเลยเนี่ย
ครับ รักษายอดใบอย่างเดียวครับ รักษายอดใบ บางทียาบางอย่างนะครับมันอาจจะดูแลพวกเพลี้ยอย่างเดียวแต่ว่าหนอนมันอาจจะไม่ตาย
นะ แตกไหมครับแตกทุกต้นที่ผมฉีดนาโน
ตัวนี้ก็ขยับดี นี่เป็นถ้าเป็นนี้ ถ้าเป็นสันใบออกสีขาวๆอย่างนี้นะครับแสดงว่าอาหาร ดูอาหารไม่ครบนะครับอาหารไม่สมบูรณ์ อาหารไม่ครบนะครับ ถ้าเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับ
มีต้นมีคู่นู้นแหละที่เหลืองอยู่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อันนี้ก็เริ่มแตกเหมือนกันนะครับกิ่งก้านจะเริ่มชูชันแล้วนี่
ผมนึกว่าผมก็ใส่ แตก
กิ่งก้านเริ่มชูชันเริ่มแตกแล้ว ถ้าอยากจะให้ ยอดพวกนี้ยาวนะครับสาหร่ายอะมิโน สาหร่ายทะเลบวกอะมิโนฉีดเข้าไป แค่อาทิตย์เดียวแค่นั้นนะครับยอดก็จะยืดเลย โอ้ยอันนี้น่าจะขาดอาหารแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยน่าจะขาดผมจำไม่ได้ว่าไอ้ต้นนี้ผมเอาขี้วัวลง
ครับขาดธาตุอาหาร ครับ มันขาดธาตุ
เนี่ยมีคู่เดียว ที่เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ น่าจะขาดธาตุพวกจุลธาตุนะครับเพราะว่าจุลธาตุมันจะแสดงที่ใบอ่อนครับเนี่ยจุลธาตุทางนั้นเลย
ต้องเอาอะไรใส่อันนี้ครับ
ต้องเป็นพวกทองแดงเหล็กครับ
อืม
ธาตุเหล็กธาตุทองแดง
มีแล้วเหล็ก
แต่มันก็มีขาดธาตุอื่นด้วยนะเนี่ยสังกะสีก็มีในตัวเพราะว่ายอดมันเล็กลง ถ้ายอดเล็กลงใบบิดงอเนี่ยมันจะเป็นสังกะสี
สังกะสีเดี๋ยวสังกะสีผสม
แต่ดูใบแก่ๆกลางๆมันก็ดูเหมือนด่างๆลายๆนะครับก็คือตัวนี้อย่างตัวนี้จะมองเห็นว่าที่สันกลางใบมันเขียวแต่ว่าช่วงใบอ่ะช่วงเซลล์ของใบเนี่ย มันสีขาวซีดขาดแมกนีเซียมมันขาดหลายธาตุนั่นเอง
ครับ
มันขาดหลายธาตุ
เดี๋ยวจะเอาพวกสังกะสีพวก
ครับ ครับ
แมกนีเซียมอะไรลง
ครับใช่ใช่
เช้านี้แหละ
น่าจะให้อาหารเสริมรวมนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันขาดขั้นรุนแรงมันก็เลยออกอาการอย่างนี้นะมันก็ออกอาการอันนี้ขาดแมกนีเซียม
อืม ไอ้กองดินตรงนี้ไม่รู้ผม
ครับขาดแมกนีเซียม
ว่าผมใส่ขี้วัวผสมป่ะไม่รู้ผมจำไม่ได้
ผสมไหม แต่ก็ใบก้ามปูใบอะไรมันเยอะอยู่นะเนี่ย
ใบเนี่ยครับ ตัดต้นออกต้นไม้ออก
ครับ อืมมันก็ขาดอยู่
เนี่ย ต้นเล็กเนี่ยแตก
นี่ต้นเล็กก็แตกดี
ครับเนี่ย
อืม นี่เนาะ
เนี่ยส่วนนู้นเขาก็ปลูกเยอะนะครับ
เออ
ตอนเนี้ย
เหรอ
นั่นนะ
อ๋อ
เขาปลูกตามผมร้อยแปลงเลย
นะ อ๋อ
แต่เขาปลูกใหม่ แต่เขาไม่ปลูกแบบผสมดินแบบเรา
อืม
เขาปลูกลงดินเลย
ปลูกลงดินเลย
ก็ รอดูเขา เพราะว่าเขาไม่ผสมขี้วัวไม่ผสมอะไรสักอย่าง
อืมอืม
เพราะว่าหน้าแล้งมันจะแน่นครับ ถ้าไม่มีน้ำ
อืมมีส่วนครับ
อู้ขุดนี่ลงเลยนะครับ
มีส่วนมีส่วน การที่เขาเรียกว่าให้ปุ๋ยดี
เนี่ยไอ้นั่นนะครับไอ้
ตัวไหนครับ
หลงหลินนะเนี่ยมันจะเล็กๆ
หลงดิน
เนี่ย
ต้นเล็ก
ใบจะเล็กๆเนี่ยครับ
แต่ก็แตกดีเนาะ
ครับแค่หลง
แตกยอดดีมากเลย
อยู่ไหนต้นนึงวะ
ครับ แตกยอดดี
หลงก็มี
โอ้กอไผ่เห็นไหมครับ บังร่มเงาเพื่อต่อต้านลมในช่วงฤดูหนาวครับ พวกต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ก็มีส่วนนะครับ รักษาความชื้นด้วย รักษาอุณหภูมิด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ในช่วงฤดูหนาวเขาจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าพืชอื่น ๆ บังเขานะครับ
หลงก็มี
แต่ที่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือแมลง เพราะว่าแมลงมันมากิน ยอดอันอื่นนะครับ แล้ว
เนี่ยไอ้ที่ลองไปซื้อที่เพชรรวดที่แล้วอะ
มันก็จะมากินทุเรียน
อะไรน
นก
กกระจิบหรือนกหยิบอะไรนะ
นกกระจิบ อืม ใช่ใช่นกกระจิบโอ้ใบใหญ่เนาะ
มันเหลืออยู่สองต้น
ใบใหญ่ดีนะเนี่ย ใบมันจะเป็น หยักๆเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นหยักๆใบมันโดยธรรมชาติของมัน แต่ใบใหญ่ดีจัง
ยังไม่ได้ลงอีกต้นนึงนะ <laughs> ไม่มีที่จะลงแล้ว
อืม เออ ใบใหญ่ดี นี่เริ่มยกยอดแล้วเนี่ย
กำลังแตก ครับเริ่มจะยกยอด
ยกแล้ว ยกแล้ว กิ่งก้านชูชันแล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยมันจะดำๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นดำๆเนี่ยไอ้นาโนที่ฉีด
นาโนเลยนะ
ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะฉีดอีกจะเอา
แสดง
สังกะสีเอาเหล็กลง
นาโนนี้เขาให้ฉีดได้ทุกยอดใบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคือไม่เลือก ว่าเป็นใบอ่อนใบแก่หรือใบดาบอะไรไม่เกี่ยวเนาะ
ครับ มันเป็น
เพราะว่าเป็นอาหารเสริม ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย
นี่ต้นพื้นเมือง
อ๋อพื้นเมือง
แล้วไปทรงแบบเนี้ยพื้นเมืองหมดเลย
นี่นะอันนี้ก็พื้นเมืองเหรอ
ผมปลูกพื้นเมือง พื้นเมืองครับปลูกแซมไว้อันไหนอยู่ก็ให้มันอยู่
โอ้พื้นเมืองโอ้ทำไมขึ้นดีจัง
พื้นเมืองหมดเหรอครับนะทั้งเป็น
โอ้ทำไมโตเร็วจังพื้นเมือง
10-20อะครับ เนี่ยนี่ก็เริ่มใหญ่เนี่ย
โตเร็วเนาะ
เริ่มแตกดู
พื้นเมืองนี่เห็นไหมใบใหญ่ใบเห็นไหมครับ
แต่ไม่รู้ว่าหน้าแล้ง
ถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยกิ่งไอตัวพวกนี้มันจะออกเขียวๆอย่างนี้แหละ แล้วใบมันจะใหญ่
มันจะหนา
ใช่ คือถ้ามันอาหารมันครบ พวกใบหรือว่าเซลล์ใบหรือว่าพวกกระดูกใบมันจะไม่สีมันจะเป็นปกติ
นี่ขี้วัวก็ผสม ครึ่งกระสอบครึ่งกระสอบเลยต่อหลุมนะ
ครับ นี่ก็จะมีนอนอีกนะ
เมื่อวานผมก็ฉีดตอนเย็นแสดงว่าไม่อยู่
ไม่อยู่อาจจะ
ต้องอาบาเมกติน
ต้องเป็นอบาเมติน หรือไซเพอร์เมทรินเนี่ยอยู่ครับ
แสดงว่า
เป็นสารประเภทเดียวกัน
ไม่รู้ว่าผมใส่น้อยหรือเปล่า
อาจจะ
ผมก็เอาบาเมก
ก็มีส่วน
ของผมก็เอาบาเมกตินเหมือนกัน
บามิกตินแต่ว่า
แต่ใส่แค่สองฝา
ส่วนอาจจะบางอาจจะบางไป
กลัวแต่
ครับ
ผมจะฉีดตอนเย็นใกล้ค่ำ
ตอนเย็นนั่นแหละครับเป็นที่ฉีดในเรื่องของเพลี้ยแมลงหนอนนี่จะเป็นตอนเย็น แต่มันก็ออกดีเนาะยอดนี่เนาะสวยงามจัง นี่ครับเขียวเขียวดีนะครับเนี่ยพอได้นาโนเข้าไปได้เรื่องเลย
มันมีสองต้นน่าจะต้นนี้กับต้นนู้นลงกับดินเนี่ยใบเล็กๆเนี่ย
ครับ
สั้นๆเนี่ย
ผมสังเกตดูนะครับบางทียอดตึงๆอะนะอย่างสมมุติว่าใบดาบก็ตามหรือว่าเป็นยอดผลิแดงก็ตามหรือว่าใบพวกใบอ่อนก็ตาม บางทีถ้าเหมือนกับถ้าเขาได้ธาตุอาหารเพิ่มเขาก็คลี่ใบนะ ดูสดชื่นอ่ะ อันนี้ก็เช่นกันโอ้โหแตกดีจัง เนี่ย
ต้นพื้นเมือง
อุดมสมบูรณ์โตเร็วเนาะเอ๊ะมันชอบดินทรายนะ
ดินทรายไอ้ปลูกข้างล่างเราไปหาดินมามันไม่โตแบบนี้มันไม่เดินแบบนี้
ผมว่าทุเรียนเนี่ย มันชอบดินทรายนะผมว่า มันไม่ใช่ชอบหรอกมันแต่เพียงแต่ว่าดินทรายเนี่ย
รากมันเดินไว
รากมันเดินได้เร็วแล้วก็น้ำมันไม่อมน้ำมันไม่อมปุ๋ยนะครับ เพราะว่าทรายเนี่ยมันไม่ค่อยมีสารอาหารครบอะไรหรอกเพียงแต่ว่าน้ำผ่านได้ดีอากาศผ่านได้ดีนะครับ
ไม่ต้องผสมดินอ่ะ
ใช่ แล้วพอเราใส่ปุ๋ยลงไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รากเขาเดินได้เร็วอ่ะผมสังเกตดูนะมีหลายจังหวัดนะครับที่ลงดินทรายพอลงดินทรายปุ๊บเนี่ยจะโตไวอันนี้ก็ดินทรายนะครับนี่ดินทรายแดงๆอย่างนี้ครับนี่
ต้องผสมดิน ดินทรายล้วนๆเลยแล้วก็ผสมพวก ขี้วัวขี้ใบไม้
ครับ
เพราะว่ามัน
ผสมใบไม้ผสมขี้วัวขี้
จะให้ช่วงหน้าแล้งมันไม่แน่น
ใช่ใช่ใช่นี่คือข้อดี
หน้าแล้งแล้วขุดไม่ลงอ่ะ
นี่คือข้อดีนี่คือข้อดี ข้อดีก็คือทำให้ดินร่วนซุยดินฟูเนาะฟูน้ำฟูอากาศตลอดนี่คือดินปุ๋ยหมักนะครับถ้าใครเป็นดินทรายนี่
นี่ไส้เดือนมันมีเต็มแล้วเนี่ย
ต้องมีถ้า
ไส้เดือนเต็มหมดแล้ว
ครับ เพราะว่าไส้เดือนมันก็จะเข้ามากินพวกนี้ครับนี่
ครับ
เป็นไส้เดือนทั้งนั้นเลยมันมาอาศัยกับดิน มาหาอาหารกับพวกขี้วัวครับพวกเศษไม้เศษใบไม้ที่เราหมักครับ เป็น เนี่ยต่อไปจะ ดีหมายถึงมันจะเจริญเติบโตได้ไวขึ้นเพราะว่ามันเป็น ดินทรายผสมดินปุ๋ยหมัก แต่ถ้าทรายอย่างเดียวไม่ดี
ดินทรายอย่างเดียวไม่ดีเพราะหน้าแล้งมันจะแน่นเลยครับ
ไม่ดีเพราะหนึ่งมันแน่น
น้ำไม่ลงเลยแหละ
เวลาลดน้ำไปปุ๊บเนี่ยมันแพ็คตัวเร็วเลยละ ทรายอ่ะ
ยิ่งโดนน้ำยิ่งแน่น
ครับยิ่งโดนยิ่งลดยิ่งแน่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ธาตุสารอาหารมันไม่ค่อยมีนะครับในดินทรายเพราะว่าน้ำมันไหลผ่านไวมันก็พาพวกฮิวมัสฮิวมิกอะไรต่างๆหนีไปหมด
ข้างบนนี้ผมปลูกสองต้นเนี้ยก่อนทีแรก
แตกดีอยู่นะครับ
แต่ได้อยู่
นาโนเดี๋ยวจะรอดูว่านาโนมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับตัวนี้ก็สวย